ในวงรอบ1ปีเนี่ยพระเจ้าให้ภิกขุเนี่ยขวนขวายในเรื่องของจีวรเนี่ยเพียงแค่1เดือนหลังออกพรรษา มีการกระทำให้เกิดสังฆสามัคคีที่เรียกกันว่ากฐิน ภิกขุทุกรูปในเขตสีมานั้นหรือในวัดนั้นเนี่ยจะต้องร่วมมือกันทำจีวรผืนใดผืนหนึ่งเนี่ยให้กับภิกขุที่มีจีวรเก่าคร่ำคร่า ซึ่งคณะสงฆ์เห็นสมควรประชุมกันแล้วว่าภิกขุรูปนี้ สมควรได้รับผ้า พระศาสดาจำกัดภิกขุผู้ที่จะรับผ้านั้นได้เพียงรูปเดียว หลังจากญาติโยมถวายผ้าแล้วพระจะต้องรีบเอาผ้าไปตัดเย็บย้อมให้เสร็จภายในวันนี้ผ้าที่ได้มาต้องย้อมด้วยน้ำฝาดคือน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้แล้วนำมามอบให้กับภิกขุรูปที่มีจีวรเก่าคร่ำคร่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยเรียกกฐิน การมาถวายของในวันนั้นขั้นต่ำอย่างน้อยต้องมีผ้ามา1ผืนถ้าไม่มีผ้าถือว่าไม่สำเร็จประโยชน์อย่างอื่นมีหรือไม่มีก็ได้แต่ต้องมีผ้า
พระเดชพระคุณ
ค่ะพี่ต่อยคะ
ขอรับ
ขออนุญาตพูดกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมได้ชมรายการ
เชิญครับผม
Tonight Show จะเห็นเป็นระยะเลยนะคะที่พี่ต่อยก็จะเป็นผู้ที่แสดงให้เราเห็นว่าโอ้โหสนใจทั้งเรื่องธรรมะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นธรรมะชั้นลึกด้วย และ หลายคนก็บอกว่าเวลาพี่ต่อยสนทนากับท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยชอบมากเลย
ครับ
วันนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องที่พี่ต่อยเนี่ยนะคะได้สนทนาจนกระทั่งทำให้เรื่องของกฐินเนี่ยเป็นที่กระจ่าง
ครับ
มากที่สุด
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณสันตินีพูดตรงนี้ขึ้นมาดีมากอยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยว่าอีกไม่กี่วัน
ค่ะ
จะถึงโอกาสสำคัญของชาวพุทธอย่างยิ่งจริงๆตั้งแต่โบราณกาลถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่สุดด้วยซ้ำไปที่ชาวพุทธเนี่ยจะได้ทำบุญเพราะการทำบุญในสมัยก่อนในสมัยพุทธกาลตั้งแต่โบราณมาเนี่ยการซึ่งทำโดยที่พระพุทธเจ้าเอง
ค่ะ
มีพระราชประสงค์เองเนี่ย มีพุทธประสงค์เองให้ทำมีอย่างเดียวเลยนะครับบุญเดียวเลยคือบุญกฐินนี่ว่าหลายๆคนทำกฐินอาจจะยังไม่ทราบความลึกซึ้งของกฐินตรงนี้วันนี้เป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งเพราะว่าได้มาสนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์เลยจะต้องเรียนถามท่านอาจารย์ก่อนเลยว่า
อ่าฮะ
จริงๆแล้วนะพระเดชพระคุณว่ากฐินเนี่ยคืออะไรก่อน
อืมก็เป็นการที่ มันมีการปรารภเหตุของ การที่พระเนี่ยได้มาจำพรรษากันครบแล้ว
ขอรับ
นะแล้วก็ <coughs> เห็นว่าผู้ที่มีจีวรเก่าคล่ำคล้าเนี่ย
ขอรับ
นะควรจะได้รับการเปลี่ยน นะพระองค์ก็เลยเห็นว่า ถ้าพระเนี่ยได้รับการเปลี่ยนผ้าโดยที่คณะสงฆ์ทั้งหมดเนี่ย ร่วมกันทำให้
ขอรับ
ก็จะเกิดสังฆสามัคคีขึ้น นะ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วในสมัยก่อนเนี่ย
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าพอพระมีจีวรเก่านึกว่าของเห็นของตัวเองเก่าแล้วก็ไปเอาของใหม่มาใส่ได้เลย ทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม อ๋อก็ทำได้แต่เป็นอยู่ในช่วงการ
อ๋อ
ถ้าเป็นในช่วงการที่หลังออกพรรษาแล้ว1 เดือนเนี่ย
ขอรับ
นะ และมีข้าบดีมาปรารภคือแสดงเจตจำนงว่าจะถวายผ้า
ขอรับ
คณะสงฆ์ก็จะประชุมกันว่าภิกษุรูปใดควรจะเป็นผู้ได้รับผ้า
นี่เรียกว่ากฐิน
ใช่ใช่ซึ่งจะมีรูปเดียวเท่านั้น
ขอรับ
ซึ่งเป็นผู้มีจีวรเก่าคล่ำคล้ากว่าคนอื่น
หมายความว่าไงขอรับสมมติว่าวัดมีตั้งหลายรูปหลายองค์องค์เดียวเท่านั้นเลยที่ได้ขอรับ
อ่าฮะ ใช่ใช่
องค์เดียวต่อ1 ปีนี่เหรอขอรับ
องค์เดียวต่อ1 ปีและพระทั้งวัดเนี่ยต้องช่วยกันทำให้กับพระรูปนี้ในวันนั้น
อ๋อ ทั้งวัดให้ได้รูปเดียวองค์เดียวนั้น
ใช่ใช่
ใน 1 ปี
ใน1 ปี
และในช่วงของกลานกฐินด้วยในช่วงกลานกฐินที่ว่าเนี่ยพระเดชพระคุณเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
อ่าฮะ ก็นับตั้งแต่วันออกพรรษาไป
ขอรับ
จนกระทั่งถึง1 เดือนครบ 1 เดือนนะฮะ
ขอรับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดภาษาเราในปัจจุบันที่ฟังง่ายๆก็คือว่าไล่ตั้งแต่วันแรม
1 ค่ำ
1 ค่ำเดือน11 แล้วจนไปยันวันขึ้น15ค่ำเดือน12 1 เดือนเต็มๆเท่านั้นที่ทำกฐินได้
ใช่ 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 1 เดือนเต็มๆ ใช่
ขอรับ
ใช่
ตอนนี้การทำกฐินเนี่ย เวลาที่พูดตรงนี้กันขึ้นมา ตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่สมัยพุทธกาล
อ่าฮะ
ที่ผมพูดกับท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นพระประสงค์
อือฮึ
ของพระพุทธเจ้าอันนี้จริงไหมขอรับ
ใช่ใช่เพราะพระองค์เนี่ยก็ พิจารณาว่าคณะสงฆ์เนี่ยสมควรจะ ให้เกิดสังฆสามัคคีด้วยการร่วมกันทำผ้าจีวรนะ
ขอรับ
สังฆาติหรือสบงหรือผืนใดผืนหนึ่งหรือทั้ง3ผืนก็ได้ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งที่มีจีวรเก่าคล่ำคล้าที่คณะสงฆ์นั้นเห็นสมควร
ขอรับ
นะก็ยกภิกษุรูปนั้นขึ้นมานะก็ต้องมีการประชุมสงฆ์มีเหตุที่ ข้าบดีเนี่ยมาถวายผ้าโดยที่พระเนี่ยไม่ได้พูดเรียบเคียง
ขอรับ
อย่างเนี้ย
ผ้ากฐินเนี่ยเวลาที่ทำมีเวลา1 เดือนทำเหรือขอรับ
ไม่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น
วันเดียวคืนเดียวเท่านั้นเองเหรอครับ
วันเดียวต้องทำให้เสร็จ
แต่ว่าช่วงกฐินอาจจะยาวถึง1 เดือนก็จริงแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาทำกฐินที่นี่ที่วัดนี้หรือว่ากรานกฐินวันเดียวจริงๆแล้วก็พระทั้งหมดร่วมกันทำ
ใช่ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ วันเดียวอ่าฮะ ใช่
พอทำเสร็จออกมาเสร็จสมมติพอเสร็จออกมาแล้วพระเดชพระคุณ
อ่าฮะ
ตอนนี้ที่พระเดชพระคุณพูดว่าประชุมยังไงอย่างที่วัดเราเนี่ยก็จะมีการทอดกฐินใช่ไหมขอรับ
อ่าฮะใช่
และที่วัดเราก็จะมีพระรูปเดียวเท่านั้น
ใช่
ที่จะได้หลักเกณฑ์คือยังไงขอรับ
ใช่ หลักเกณฑ์เราก็จะประชุมพระกันตอนนี้อย่างพระมีประมาณ33รูปอย่างเงี้ย
ขอรับ
เราก็จะประชุมกันแล้วก็ถามว่าแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ย ใครใช้จีวรมาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ
นะถ้าองค์ไหนเนี่ย รูปไหนใช้จีวรมา เก่ากว่าเพื่อน
ขอรับ
นะก็จะให้รูปนั้นเนี่ยนะเป็นผู้ที่รับผ้ากฐิน ซึ่งท่านจะมีจีวรที่ค่อนข้างจะปะแล้วปะอีก
ขอรับ
นะ
แต่ในปัจจุบันที่ผมเห็นการทำกฐินกันอยู่ทุกวันนี้พระเดชพระคุณ
อือฮึ
ไม่ใช่ทำแต่ผ้าไม่ได้ทอดแต่ผ้าใช่ไหมคุณสันสนีใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมี
อันนี้คือยังไงขอรับ
อ๋อ อันนี้แล้วแต่เพราะพระศาสดาเนี่ยไม่จำกัดเรื่องการถวายทาน เพียงแต่ว่าถ้าเกิด มีของอย่างอื่นมาเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีผ้าก็คือไม่สำเร็จเป็นกฐินไม่มีอะไรเลยก็ตามแต่ถ้ามีผ้าก็สำเร็จเป็นกฐิน
อ๋อ เป็นกฐินได้
อืมค่ะ
อ่าฮะ
ขอรับแต่นี่ไอ้เครื่องอย่างอื่นเนี่ยมันยังไงล่ะขอรับเป็นบริวารหรือเป็นอะไรขอรับ
ใช่ ก็ เราก็เรียกกัน ในยุคนี้ว่าเป็นบริวารซึ่งก็คือ แล้วแต่ใครจะมีเหตุปัจจัยจะถวายอะไร
ขอรับ
บางคนอาจจะถวายเสนาสนะถวายยารักษาโรคถวายอาหารอะไรก็ รับได้หมด
ขอรับ
อ่าฮะ
ขอรับแต่นี่ในการรับกฐินที่ถูกต้องจริงๆขอรับ
อือฮึ อ่าฮะ
ในวัดนั้น
อือฮึอือฮึ
ต้องมีพระกี่รูปขอรับถึงจะทำเป็นกฐินขึ้นมาได้
ถ้าตามพระวินัยจริงๆก็ตั้งแต่4รูปขึ้นไปเนี่ยรับได้ละ
อ๋อ
เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุ4รูปทำกรรมทั้งปวงได้ยกเว้นอะไร นะ
อ๋อ
กฐินเนี่ยจะไม่มียกเว้นในตรง4รูปนี้
ขอรับ
แล้วก็จะบอกว่าภิกษุ5รูปทำกรรมทั้งปวงได้ยกเว้นอะไรภิกษุ10รูปทำกรรมทั้งปวงได้ยกเว้นอะไรภิกษุ20รูปทำกรรมทั้งปวงได้ไม่มีข้อยกเว้นอย่างเงี้ย
ขอรับ แม้คำว่าทำกรรมเวลาฟังแล้วมันนั่นนะขอรับแต่ว่าหมายถึงว่าทำกิจการใดก็ได้
กิจการใดใช่
ก็จะพระพุทธเจ้าจะกำหนดไว้ว่าถ้าสี่รูปทำอย่างนี้ได้ห้ารูปทำอย่างนี้ได้ขอรับแต่กฐินเนี่ยถ้าสี่รูปขึ้นไปทำได้
อ่าฮะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ขอรับ
ค่ะท่านอาจารย์คะก็เท่ากับว่าถ้าวัดนั้นมีพระจำพรรษาน้อยกว่า
อืม อ่าฮะ
สี่รูปนี่
สี่รูป ทำไม่ได้
ไม่ต้องรับกฐิน
ก็ไม่ควรทำ
อ๋อ
ขอ
ใช่แต่ในยุคนี้จะถือกันประมาณ5
ใช่
นะอ่าฮะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้มันจะเป็นข้อที่เวลาที่เราคุยกับท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าเวลาที่คุยกันทั้งหมดเป็นพุทธวจนะนะครับมันจะเป็นเรื่องราวซึ่งละเอียดลึกซึ้งและกลับไปหาความเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวบางคนที่ดูรายการอยู่จะบอกว่า
อ่าฮะ
ได้ยินมาว่าต้อง5 องค์ต่างหาก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆถ้าว่าตามพุทธวจนะคือ 4 รูปขึ้นไป
อ่าฮะ ใช่ ก็ทำได้แล้ว
ครับมันจะเป็นลักษณะนั้น
นะฮะ
คือไม่ได้เป็นการพูดขึ้นมาเองแต่ว่ามีหลักฐานอ้างอิง
ครับ ครับ
อ่าฮะ
แต่นี่เวลาล่ะพระเดชพระคุณอย่างนี้ที่เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15
อ่าฮะ
ค่ำเดือน 12 ทำเวลาไหนวันไหนก็ได้ครับ
อือฮึ ทำวันไหนก็ได้แต่ถ้าจะทำในวันไหนแล้วต้องให้เสร็จภายในวันนั้นวัดกันที่อรุณ
วัดกันที่อรุณขึ้นใหม่อ๋อ
ใช่
เพราะฉะนั้นจะต้องสามัคคีทำกันอย่างมากเลยสิคะช่วยกันทำ
ใช่ใช่ คนนี้เตรียมน้ำย้อมเตรียมการตัดการเย็บอะไรต่ออะไรอย่างนี้
คือสมัยก่อน โอ้ทำอย่างนั้นเลยเหรอครับที่วัดทำอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะใช่ใช่ ที่วัดทำอย่างนี้
ที่วัดกำหนดว่าวันที่เท่าไหร่พระเดชพระคุณ
วันอาทิตย์ที่16ตุลา
16เลยอ่ะงั้นเอาเป็นวันอาทิตย์ที่16 ตุลา
อ่าฮะ
พอพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บ
อ่าฮะ
ที่ถูกต้องจริงๆทำยังไงพระเดชพระคุณ
ก็ตามข้อวัดเราก็ออกบิณฑบาตก่อน
ขอรับ
พอกลับมาเราก็เตรียมที่จะฉัน
ขอรับ
ระหว่างนั้นเนี่ยญาติโยมที่จะมาถวายผ้าถ้าใครมาเช้าก็จะมาร่วมถวายอาหารด้วย
ขอรับ
พอถวายอาหารพระฉัน ตักอาหารเสร็จนะเราก็จะจัดให้ญาติโยมเนี่ย ถวายผ้าเลย
ขอรับ
แล้วก็ หลังจากถวายผ้าแล้ว
คำว่าถวายผ้าเขาเอาผ้าอะไรมาถวายพระเดชพระคุณ
นะฮะ เขาจะเอาผ้าขาว
ผ้าขาวธรรมดาเนี่ย
เป็นพับๆอย่างเงี้ย
ขอรับ
นะฮะมาถวาย
ขอรับ
นะฮะแล้วก็ เราก็จะ อุปโลกกฐินก็คือบอกให้ทราบว่าพระองค์ใดจะเป็นผู้รับผ้ากฐินก็ พระเนี่ยนำผ้าที่เข้ามาถวายแล้วนะก็เอามาวัดมาตัดนะมาเย็บ มาซักมาย้อม
มีย้อมด้วยเหรอพระเดชพระคุณแล้วใช้อะไรย้อมพระเดชพระคุณ
นะ ต้องย้อมนะฮะ ก็ใช้ น้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ใช้เปลือกมังคุดก็ได้
ขอรับ
แล้วก็แก่นขนุนก็ได้
ขอรับแต่ที่นี่ใช้แก่นขนุน
นะฮะ ใช้แก่นขนุน
ก็เอาไปย้อม
นะฮะ
ย้อมเสร็จแล้วทำอะไรต่อพระเดชพระคุณ
ย้อมเสร็จแล้วก็ คือตัดเย็บอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นผืนผ้าแล้ว
ขอรับ
แล้วก็เอามาย้อมนะพอย้อมได้สีอะไรเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะมอบให้กับ ภิกษุรูปนั้นผู้รับผ้ากฐิน
ขอรับ ตอนนี้คำว่าภิกษุรูปนั้นเนี่ยหมายความว่าได้มีการตั้งยติกันหรือว่าได้มีการคุยกันก่อนแล้วนี่คุยวันไหนพระเดชพระคุณ
ใช่ ใช่ คุย วันไหนก็ได้ที่
อ๋อ
มีเหตุ
ขอรับ
คือมีข้าบดีเนี่ยมาถวายผ้า
ขอรับ
แล้วองค์คณะพระครบ ก็ชื่อว่ามีเหตุละ
ขอรับ
พระก็ประชุมกันได้
ขอรับ
ว่ารูปใดมี จีวรเก่าคร่ำคร่าที่สุด
ขอรับ
รูปนั้นก็สมควรเป็นผู้รับผ้า
ขอรับ
นะพระรูปนั้นก็จะต้องถอนอธิษฐานผ้าเดิมของตัวเองออก แล้วก็อธิษฐานผ้าที่คณะสงฆ์มอบให้เนี่ย เอาไปใช้
ขอรับ
ขั้นตอนนี้เรียกกรานกฐิน
ฟังตรงนี้ปุ๊บท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าโอ้โห เกิดคหบดีมาแล้วเรามาเราถวายผ้ากันเยอะแยะ
ค่ะ
เต็มไปหมดเลยมีตัดเย็บกันวุ่นวายตายเหรือจริงๆแล้วตัดเย็บกี่ชุดพระเดชพระคุณ
ตัดเย็บชุดเดียว
นั่น
อืม
และของที่เหลือล่ะขอรับ
นะ ของที่เหลือทั้งหมดเนี่ย หลังจากวันนั้นแล้วเนี่ย ภิกษุแต่ละรูปที่มีจีวรเก่ารองลงไปที่เห็นว่าตัวเองสมควรเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็เอาไปตัดเย็บย้อมเองได้โดยที่พระทั้งวัดไม่จำเป็นจะต้องมาช่วยทำให้กับภิกษุรูปนั้นอีก
ขอรับ นี่
อ๋อ
อ่าฮะ
กฐินคือการสามัคคีมาช่วยกันกระทำ
อ่าฮะ
และในวันนั้นและการกรานกฐินก็ได้พูดไปในวันนั้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอย่างงงเดี๋ยวจะบอกว่าอ๋อพระจริงๆก็ต้องรูปต้องการรูปเดียวเพราะฉะนั้นเอามาถวายอันเดียวก็พอ <laughs> ที่เหลือถวายเดี๋ยวเสียของเดี๋ยวทิ้งไม่ใช่
ค่ะ
สามารถนำมาใช้ในวันอื่นได้
ใช่แล้วเก็บไว้ในคลังสงฆ์ไว้ใช้ได้ทั้งปี
ขอรับ ได้ขอรับ
เป็น คำถามที่ชัดเจนดีจ้ะ
ขอรับเพราะฉะนั้นบางคนจะไม่รู้บางคนจะบอกโอ้โหมางี้ก็มาถวายกันเต็มไปหมดไม่ใช่มีประโยชน์หมดและใช้ทำประโยชน์หมด
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ตอนนี้อานิสงส์พระเดชคุณคนดูทางบ้าน ก็ต้องมีความรู้สึกอยากจะรู้ว่าผู้ที่มาร่วมงานกฐินผู้ที่มาทำตรงนี้อานิสงส์คืออะไรพระเดชพระคุณ
อานิสงส์เนี่ยผู้เจ้าจะ บัญญัติกับตัวพระเช่นว่าอานิสงส์ของพระเนี่ยไปไหนไม่ต้องบอกลา
สิทธิพิเศษ
เป็นสิทธิพิเศษ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่มีเวลาจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าตลอดกาลนะก็จะมีเวลาจำกัดจนไปถึงแค่ประมาณสัก4
ใช่
เดือนประมาณ4
อ่าฮะ
เดือน
ใช่
อันนี้หมายถึงอานิสงส์ของพระสงฆ์
ครับ ของพระสงฆ์รูปนั้นที่จะได้รับครับ
ใช่ของพระสงฆ์ใช่ทีนี้อานิสงส์ของญาติโยมก็มีเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะอานิสงส์ของญาติโยมเนี่ยจะตัดไว้ในเรื่องของการถวายทาน
ครับ
โดยปกติการถวายทานเนี่ยเรามักจะทราบแค่ว่า จะได้มาซึ่งโภคะมากมีทรัพย์มากมีโภคะมากแต่จริงๆอานิสงส์ของการให้ทานของพระศาสดาเนี่ยยังจำแนกไปเรื่องอื่นอีก
ขอรับ ขอรับ
เช่นทำให้มีรูปร่างสวยงามมีผิวพรรณงาม
ขอรับ
นะแล้วก็บริวารชนของเขาเหล่านั้นเนี่ยคือบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรเนี่ยจะเชื่อฟังถ้อยคำสั่งของเขา
ขอรับ ขอรับ
นะและทรัพย์ของเขาเนี่ยจะไม่เกิดอันตรายจาก น้ำจากไฟจากโจรจากทายาทอันไม่เป็นที่รัก
ขอรับ
เนี่ยอันนี้คืออานิสงส์ที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมา
นี่เป็นอานิสงส์ของการทำบุญทำทาน
ค่ะ
ขอรับ
แล้วก็ที่ฟังนี่ก็คือถ้าจะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย
อ่าฮะใช่
ฟังแล้วดูดีจังเลยค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเป็นอันเดียวด้วยนะคุณสันตินีเป็นอันเดียวเลยที่เป็นพุทธประสงค์
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องเดียวท่านผู้ชมครับที่เป็นพุทธประสงค์
ใช่
เพราะฉะนั้นน่าทำมากและอยากให้รักษาไว้พระเดชพระคุณ
ใช่ อ่าฮะ
เป็นความงดงาม
อ่าฮะ
เวลารายการก็เขาก็บอกมาอีกแล้วว่าใกล้จะหมด <laughs> อยากให้พระเดชพระคุณทิ้งท้ายกับพวกเรานิดนึงว่าจิตใจของเราในวันนั้นถ้าเกิดใครไปร่วมกฐินเพราะคนส่วนใหญ่ไปกฐินมีสองพวกคุณเอาผ้าไปวางเสร็จแล้วก็
อ่าฮะ
ไปตึงตึงตึงแล้วสนุกแล้วใหม่ก็กินเหล้าใหม่ก็ไปสนใจอยากให้รู้ว่าจิตวันนั้นเขาต้องทำอย่างไรครับ
ต้อง ตั้งจิตยังไง
ก็ โดยหลักการทำทานเนี่ยพระศาสดาจะให้ตั้งจิตเพื่อละความตระหนี่ ละความยึดมั่นถือมั่นละความเห็นแก่ตัว
ขอรับ
แล้วสิ่งที่ควรจะได้ประโยชน์จากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสมณะคือควรจะเข้าไปได้ยินได้ฟังธรรม
อันนี้ดีมากผมชอบจำได้ที่พระเดชพระคุณเคย
นะ
พูดถึง พระวจนะ
อ่าฮะ
ที่บอกให้เงี่ยหูฟังให้เข้ามานั่งใกล้ๆให้เข้ามาสดับตรับฟังธรรม
ใช่ ใช่ อ่าฮะใช่
ขอรับ
แล้วก็ถ้าเข้าไปพบภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะแล้วเนี่ยให้เธอเข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน พระศาสดาบอกด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไปได้ ย่อมบรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยเนี่ยให้คลายลงไปได้
ขอรับ
นี่คืออานิสงส์ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราเนี่ยได้ปัญญาอันใหญ่
ขอรับ
และจะจัดเป็นปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมามีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ตลอดเวลา
ขอรับ
พระอาจารย์อีกนิดนึงได้ไหมครับรบกวนมากๆเลยคือไหนๆจะทอดกฐินแล้วครับพระอาจารย์ผมก็เลย
อือฮึ
ไม่แน่ใจเพราะว่าผมศึกษามาก็เท่าที่อ่านจากพระไตรปิฎกมาก็รู้สึกว่าจะมีพูดถึงอานิสงส์กฐินเฉพาะในส่วนของพระที่จะรับอานิสงส์ของกฐินใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่เคยได้ยินว่าผู้ทอดนี้มีอานิสงส์ได้รับหรือเปล่ายังไงบ้างนะครับ
อือฮึ ใช่ ใช่ใช่ อ๋อ
ครับ
ในที่บอกนิสงส์ก็มีแต่ของภิกขุนะ
ครับครับ
ส่วนผู้ทอดเนี่ยก็คือได้อานิสงส์ตามหลัก ของการถวายทาน
ครับ
ทั่วๆไปอยู่แล้วก็คือเป็นผู้ถวายข้าวน้ำผ้าในส่วนของผ้า
ครับ
กฐินเป็นการเปลี่ยนผ้า
ครับ
เพียงแต่ใน1ปีเนี่ยมีโอกาสได้ครั้งเดียวแค่นั้นเอง
ครับ
ส่วนทานแบบอื่นเนี่ยโยมทำได้ตลอดเวลาอยู่แล้วจะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ ก็คล้ายๆสังฆทานที่ไม่ระบุเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งก็คือเหมือนกับสังฆทานหรือเปล่าฮะกฐินก็คล้ายๆไม่ถึงขนาดนั้นไม่เชิง
ไม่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 เชิง ไม่เชิงอย่างนั้นเพราะว่า ก็คือถวายมาส่วนจะมอบแก่ผู้ใดคณะสงฆ์เป็นผู้ตัดสินไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โยมก็มีหน้าที่ถวายผ้ามา
ครับ
โดยที่เจาะจงก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเจาะจงมาโยมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าคณะสงฆ์มอบให้แก่ผู้ใด
อ๋อครับ
ซึ่งจะถามกันในวันนั้นว่าคณะสงฆ์เนี่ยสมควรมอบแก่ผู้ใดใช่ไหม
ครับ ครับ
อย่างนี้เพียงแต่โอกาสในการให้ทานแบบเนี้ยมันมีแค่ปีละครั้ง
ครับ
เพื่อผู้เจ้าต้องการให้เกิดสังฆสามัคคีในหมู่สงฆ์ขึ้น
ครับ
ถ้ากับว่าเราเนี่ยสนับสนุนสังฆสามัคคีไง
ครับ
สนับสนุน จีวรในการ
ครับ
จีวรในการคือ1เดือนในช่วง1ปีเนี่ย พระเจ้าให้ภิกขุเปลี่ยนจีวรได้เพียง1เดือน เกินกว่านี้ไม่ได้ละ
ครับ
เกินกว่านี้เป็นจีวรนอกกาล นะจะมีจีวรเร่งด่วน ให้ก่อนกฐินได้10วัน ดังนั้นถ้าใครมีเหตุจำเป็น ฝากผ้าไว้เนี่ยภายใน10วันฝากได้ นะ เกินกว่านั้นไม่ได้ นะ อันนี้ก็เป็นบัญญัติพระศาสดา
ครับเพราะว่าได้ยินมีหลายวัดนี่บอกว่าอานิสงส์กฐินนี่ยิ่งใหญ่มากสามารถแบบ ขออธิษฐานอะไรก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งได้ยินมาบ่อยมากๆในวัดอื่นๆนะฮะว่าถ้าเกิดทอดกฐินนี่ใครเป็นเจ้าภาพกฐินนี่โอ้โหแบบอานิสงส์มหาศาลอย่างเงี้ยฮะ
คือเจ้าภาพ
จะเป็น
จะไม่ได้เรียกว่าเจ้าภาพเรียกว่าผู้ปรารภผู้แสดงเจตนาถวายผ้า
ครับ
ถ้าไม่มีผู้แสดงเจตนาถวายผ้ากฐินก็มีไม่ได้
ครับ
ดังนั้นต้องมีผู้แสดงเจตนาถวายผ้า และผู้เจ้าไม่จำกัดผู้แสดงเจตนาถวายผ้า แต่ผู้รับผ้านั้นมีได้เพียงหนึ่ง นะภิกขุรูปเดียวเท่านั้นนะที่จะรับผ้ากฐินนี้ได้ และจะต้องเป็นภิกขุที่อยู่ในเขตเสมานั้น นอกเขตเสมานั้นไม่มีสิทธิ์ในการรับผ้า เป็นอย่างนี้
ครับ
ก็จะมีบทบัญญัติเกี่ยวเรื่องกฐินไว้มากพอสมควร นะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
แล้วผ้าเนี่ยไม่อนุญาตให้ใช้ผ้าผืนเดียวต้องตัดเป็นชิ้น อยู่แล้ว นั้นผ้าเอามาก็คือต้องมาเย็บต่อกัน เพราะ ในครั้งพุทธกาลเนี่ย โจรมันชอบขโมยผ้า ก็ต้องใช้ผ้าปะ มาเย็บต่อมันก็ไม่อยากได้เพราะผ้าขาดแล้ว มาใช้เย็บต่อกันอย่างเนี้ย
ขอบพระคุณครับ
ครับพระอาจารย์ครับ ทราบว่าพระอาจารย์จะไปนิมนต์กิจข้างนอกนะครับ พอดีพระอาจารย์ แสดงธรรมเรื่องกฐินพอดีผมขออนุญาต บอกผ่านไปทางญาติธรรมนะฮะ <coughs> ญาติธรรมถามว่าทำไมต้องจองกฐิน
อะไรนะเรื่อง
ผม ญาติธรรมถามผมว่าทำไมต้องจองกฐินที่วัดด้วยจองใบเถิดเล็กๆนะฮะจองให้เขียนชื่อให้อาจารย์เลยครับ
จอง อ๋อ
ผมก็เลยตอบไปว่าการจองเนี้ยพระเจ้าตรัสว่าการถวายผ้าเนี่ยต้องเจตนา ถึงจะถวายได้ต้องมาจองกฐิน
ต้องแสดงเจตนา
เจตนาครับ
นะ
ไม่ใช่ถวาย
อ่าฮะ
ไม่ใช่ส่งชื่อไปเพื่อจะสำรองที่นั่งไม่ใช่อย่างนั้นผมว่าเจตนาที่วัดไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันมีที่นั่งอยู่ แต่จริงๆคือแสดงเจตนาในการจะถวายผ้ากฐินถึงจะได้อานิสงส์นะครับผมฟัง
ถูกต้อง เมื่อไม่แสดงเจตนากรรมไม่เกิดนะ
ครับครับ
ผู้เจ้าเราบอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม
ครับ
ก็คือการปรารภหรือการแสดงเจตนานั่นเองว่าเราจะถวาย
ครับ
และใครจะรู้ไหมว่าใครจะถวาย
ครับ
ใช่ไหม แล้วถ้าโยมบอกโยมจะมาวันนั้นถ้าทุกคน ทั้งหมดไม่แสดงเจตนาแล้วจะมาวันนั้นวันนั้นก็มีขึ้นไม่ได้ เพราะถ้าไม่มีผู้แสดงเจตนา กฐินมีขึ้นมาไม่ได้ และภิกขุไม่สามารถพูดเลียบเคียงให้เขานำผ้ามาถวายได้ถือว่าเป็นผ้ากฐินที่ไม่บริสุทธิ์ ภิกขุนิ่งอย่างเดียว ไม่สามารถบอกได้ก็วัดดวงไปว่าจะมีคนแสดงเจตนาไหม ไม่มีคนแสดงเจตนาก็ไม่ต้องมีไงไม่ต้องไปขวนขวายให้มีไม่ใช่ไปวัดอาตมายังไม่ได้กฐินเลยให้มาทำอันนี้ผิดเลย พูดเลียบเคียง นะ นั้น <coughs> ในเมื่อไม่จำกัดผู้แสดงเจตนาเราจะไปกั้นได้ไหมว่าแสดงเจตนาหนึ่งคนแล้วถือว่าจบ ก็กั้นไม่ได้ นะ ก็ไม่ได้อยากจะให้มาแสดงเจตนากันมาก แต่ถ้าเข้ามาแสดงเจตนากันมาก นะอยากจะมาแสดงเจตนาถวายผ้า ตามวินัยก็ไม่ได้กั้นแล้วเราจะไปสร้างให้กั้นได้ยังไง เราก็ไม่กั้น ก็แล้วแต่ว่าจะแสดงเจตนากันมาเท่าไหร่ ภายใต้การแสดงเจตนามาก ก็ต้องจัดระเบียบมา ก็แสดงว่าวันนั้นจะมีคนมาเท่านี้ใช่ไหม แสดงเจตนามาสมมุติ 3,000 คน ก็ต้องไล่ตั้งแต่คนแรกไปจนถึงคนสุดท้าย เก้าอี้มันมีอยู่พันอย่างเงี้ยที่เหลือก็ต้องนั่งเสื่อไปอ่ะ ใช่ไหม มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะแล้วเราก็ไล่จาก เบอร์แรกไล่ลันไปอ่ะใช่ไหม ก็ธรรมดาไม่มีอะไร
ที่ผมเรียนพระอาจารย์ก็เรียนญาติธรรมก็เพราะว่าตั้งเจตนาให้ถูก
อ่าฮะ
ไม่ใช่เจตนาจะมานั่งเก้าอี้
อ่าฮะ
เจตนาคือถวายผ้า
ถวายผ้า
คือถ้านั่งเก้าอี้ไม่ได้กุศลหรอกผมก็เลยบอกไปอย่างนั้น
คือ แล้วก็กฐินเนี่ย โยมมีอะไรมาเยอะแยะเลยแต่โยมไม่มีผ้ามาเลยนะไม่สำเร็จเป็นกฐินนะ ต้องมีผ้าโยมมีผ้ามาผืนเดียวจบละสำเร็จเป็นกฐินละ จะไม่มีอะไรก็ได้ มีผ้ามาหนึ่งผืน ใช่ไหม นั้นสำเร็จประโยชน์ที่การเปลี่ยนผ้าของภิกขุ นะ แต่นี้ในเมื่อมี เดี๋ยวเรื่องกฐินยาว
ก็ผมขอสรุปเลย
<laughs> ว่า มันโอ้ยเรื่องเยอะนะผ้าต้องเอามาเย็บต่อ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 กันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผม ขอกล่าวเฉพาะส่วนที่ผมจะเรียนเท่านั้นให้ว่าตั้งเจตนาใส่ถูกญาติธรรมนะอย่าตั้งเจตนาผิด เจตนาคือต้องเอาเจตนาที่จะผ้ามาถวาย
ตรงนั้นไม
นะครับเท่านั้น่ผมเจตนาจะบอกเท่านั้นว่าอย่าตั้งเจตนาผิดนะครับบางคนก็ถามว่าจองกฐินแล้วต้องถวายเงินเท่าไหร่ผมบอกยังไม่ต้องไปพูด
อืม อืม อืม
เจตนาคือถวายผ้าอย่างเดียว
ถวายผ้า
อย่างอื่นยังไม่ต้องพูดนั่นเป็นสิ่งที่มันติดตามมา
จะมีไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้าไม่มีผ้าไม่สำเร็จเป็นกฐิน
นะครับเท่านั้นครับ ขอให้ตั้งเจตนาให้ถูกครับครับ
หลักการเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์เรื่องกฐินอีกครั้งนะคะ มีพันเตท่านฝากถามมาว่าถ้าในวัดนั้นมีภิกขุอยู่รูปหนึ่ง หรือจะรับกฐินได้ไหมคะ
ต้องนำภิกขุที่อื่นมาเป็นผู้ตัดสิน นะ ก็ยุ่งยากนิดหนึ่ง นะ ต้องนำภิกขุรูปอื่นมาพิจารณามอบผ้าให้ ตัวเองนั่นไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้น ผู้เจ้าให้ตั้งแต่4รูปขึ้นไปถ้าจะทำในเขตสีมาตัวเองนะ4รูปขึ้นไปต่ำกว่านั้นได้ไหม ก็ได้แต่ต้องอาศัยสงฆ์ ที่อื่น นะมาเพื่อพิจารณาตัดสินมอบให้ นะเคยถกกันไปพอสมควรแล้วตัวนี้
กราบขอบพระคุณมากค่ะ
เมื่อคราวที่แล้วไปดูในซีดี DVD เก่าๆได้ในเว็บ เนาะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลานะ ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้มา สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตนะ ได้มากระทำการปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาคือการใช้แต่คำของตถาคต ไม่ได้ใช้คำของสาวกหรือคำที่แต่งขึ้นใหม่ซึ่งพระศาสดาให้ชื่อพวกเราว่าเป็นพวกปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาซึ่งพระองค์จัดเป็นบริษัทที่เลิศ ก็ขอให้เหตุปัจจัยตรงนี้ที่พวกเราได้สั่งสมมาจงเป็นเหตุปัจจัยให้พวกเราเป็นผู้ฉลาดในคำของตถาคตเป็นผู้รู้แจ้งในคำของตถาคต ที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ